ธรรมนิมิตนะครับ ซึ่งท่านยูทูบเบอร์ จินดาบุญมาลีนะครับกำลังไลฟ์สดนะครับ ท่านไหนที่อยากให้ญาติมิตรที่อยู่ทางแดนไกลได้รับทราบนะครับก็พยายามส่งตามกล้องหน่อย นะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ศิษยานุศิษย์ เจ็ดสิบแปดปี หลวงพ่อธรรมชโย นะครับเข้าแถวเรียบร้อยพร้อมเพรียง นะครับ คณะต้นกฐินเด็กดีมีซา โรงเรียนบ้านกรุงชัยก็เข้าแถวเรียบร้อยแถวที่สามเป็นต้นไปก็จะเป็นของ กลุ่มอะไรนะ บอกดังๆพร้อมกันนะ แก๊งนางฟ้ากลุ่มนางฟ้านะครับขอเสียงหน่อย เออสาธุได้ยังไง เออสาธุได้ยังไงแนวอื่น แต่หลังจากนั้นไปก็เป็นคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนบ้านกรุงชัย นะครับ แล้วก็จะเป็น สาธุชนผู้นำต้นเงินมา ถวายนะครับตอนนี้เต็มสองสองฝั่งเลยนะครับนะ ส่วนรายชื่อต่างๆก็ ตอนนี้ท่านไปลงทะเบียนไว้ที่กองบริการ ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน ผู้ใหญ่สมชาติผู้ใหญ่ อนันต์และผู้ใหญ่วีระและก็ ทีมงานนะครับเลขาพร้อมพร้อมรับลงทะเบียนอยู่นะครับ